ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคม เจ้าคณะอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ร่วมด้วยอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยนะครับ ท่านจิรเสกข์ วัฒนมงคลหรือว่าอานิ่มโคบอที่ใหญ่ใจดีของพวกเรานะครับผม วันนี้นะครับพวกเราได้มาลงที่เคสที่ หนึ่งเก้าห้าหก นะครับ ตรงนี้อยู่ที่เรียกว่าเป็นชุมชนวัดใหญ่ เอ่อชุมชนศรีภูมินะครับ อ่าเป็นเคสของคุณยายสายจิตนะครับ วิทูลพันธ์นะครับ ท่านอายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของโรคชราใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเรื่องของโรคสมองอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ ทางพี่นิ่มก็เลยได้นำแพมเพิร์สมามาเยี่ยมในวันนี้อยากให้พี่นิ่มกล่าวพูดถึงนะครับ
ครับก็วันนี้สืบเนื่องจากที่เรามาตัดผม แล้วก็มาทำวัคซีนสัตว์เลี้ยง แล้วก็เลี้ยงอาหารให้กับพี่น้องประชาชนใน โรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณ ครับก็เลยสืบเนื่องมาว่ามีมีคุณยาย ว่าต้องการแพมเพิร์สก็ เราก็เลยมาเยี่ยมคุณยายแล้วก็นำแพมเพิร์สมามามอบไว้ให้ด้วยครับเพื่อทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับผู้ที่ดูแลคุณยายนะครับ
แล้วก็มีพี่อาจินนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เป็นผู้ดูแลคุณยายเนาะรู้สึกไงบ้างครับที่วันนี้ทางพี่นิ่มได้มาเยี่ยมเนาะ
ค่ะ ดีใจค่ะดีใจไม่นึกว่าจะได้รับความเมตตาค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับแล้วก็มีสะพานบุญครับเป็นคุณพี่นะครับคุณพี่พูดถึงเคสนี้
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณพี่นิ่มมากๆนะคะและทีมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะคะที่ได้มอบ
หน่อยครับพี่
จิต มีจิตให้กับประชาชนพี่น้องทุกคนในชุมชนเรื่อยมาเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณทุกทีมงานเลยค่ะ
อ่า อ่าครับสุดท้ายนี้นะครับ
ครับผม
ก็พี่ๆท่านใดที่ดูคลิปอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในเพจชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ หรือทางเพจของ เพื่อนสขนิ่มนะครับ ผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราก็จะเป็นสะพานบุญแบบนี้ต่อไปนะครับ พี่ๆท่านใดมีความยินดีที่จะ บริจาค เตียงผู้ป่วยก็ดี หรือเป็นแพมเพิร์สก็ดีนะครับ หรือเป็นรถเข็นวีลแชร์ก็ดีนะครับ เราก็จะเป็นสะพานบุญมามอบให้ผู้ป่วยถึงที่บ้านเลยนะครับ ก็เคสนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ